หนูเคยแบบตอนเด็กๆใช่ไหมเคยแค่ครั้งเดียวตอนนั้นเลยคือหนูอะทะเลาะกับพี่วาแล้วแล้วแบบแล้วแบบคุณครูก็เลยบอกว่าให้ถ่ายรูปจุ๊บกันลงเฟซอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนนั้นมันแบบ
มีรูปด้วยนะ
อ่ะไหน
ยังอยู่ในเครื่องไม่เอามันน่าเกลียดเกินอะ
คือตอนนั้นมันเด็กใช่ไหมแล้วแบบมันก็แบบ แล้วหนูก็เลยต้องทำจริงเพราะว่าแบบถูกถูกลงถูกลงโทษอะเพราะแบบทะเลาะกันครูก็เลยให้ จุบถ่ายรูปจุบแก้มกันลงเฟซอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ต้องทำอะแล้วแบบเคยแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยแต่ว่าครั้งนี้มันต้องอีกรอบแล้วอะขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะน่ารักมากๆเลยส่งของขวัญให้หนูด้วย นี่ให้ของขวัญหนูเต็มเลย จูบพี่วาทีเดี๋ยวส่งแท่งไฟให้อันนึง เอ้ยต้องรอดูเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวพี่วาจะมาทำ เอ้ยหนูต้องทำแบบนั้นน่ะทุกคน โอ้หมา ขนลุกมาก เขาส่งแท่งไฟให้แล้วเขาบอกให้เราจูบ
ฮะ
เขาส่งแท่งไฟให้หนูแล้ว
โหเสียงรถพยาบาลมาเลยอะ
โอ้โหทุกคนคือแบบเหมือนเขารู้ว่าหนูต้องการความช่วยเหลือ จูบพี่หมีจูบพี่หมี
ไม่เอามันง่ายเกิน
โหทุกคนจูบพี่หมีชิลมาก จูบพี่เอลชิลมาก
จริงจูเพียวมันง่ายเกิน
ใช่แต่จูบพี่วา
ไม่เอา
อันนี้โคตรยากตั้งแต่หนูเกิดมาหนูไม่เคยทำอะไรยากขนาดนี้มาก่อน นอกจากตอนนั้นที่โดนครูทำโทษแล้วก็ให้ลงเฟซ
เดี๋ยว ไหนดูหน้าตัวเองในกล้องหน่อย หันไปสิสวยยัง โอ้โหแก้วเสียวหัว
โอ้ ทุกคนมันจะได้ไหม อืม
แป๊บนึงนะ
เร็วหนูจะอันนี้แล้วนะทุกคนเข้ามากันหรือยัง
ไปตามคนอื่นมายัง
จุบผ้ามีละยากไหม หนูเคยจุบผ้ามีแล้วหรือเปล่า
จริงเหรอ
ตอน pop up live อะ เคยจุบผ้านี้แล้วด้วย อยู่เช็ดกล้องแบบ
โคตรยากเลยพี่พี่มา
หนูเคยจุบผ้ามีแล้วเคยจุบผ้านี้แล้วด้วย ชิลมาก ทำเสียงเล่นเรียนแบบพี่ลูกแล้วจุบ อะไร ปลายฟ้า จุบพี่แชม
ง่ายเกิน
จุบพี่แชม
ดูพี่แชมป์ง่ายเกิน
วาเลนไทน์ทาลิปเข้มๆไปเลยจะได้เห็นรอย
เออหนูก็จะทำแบบนั้นพอดีเลย
ว้า ว พี่แชมพี่แชมช่วยด้วยพี่แชมช่วยด้วย พี่แชมช่วยด้วย
อะไร ร้องไปพี่แชมป์ก็ไม่เข้ามาช่วย
ดีมากๆจริงไม่สะอาดจะได้แบบชัดๆโอ้เอ้ยทุกคน
จะทาลิปเข้มๆ เพื่อการนี้ นี่หนูทาลิปเพิ่มตรงนี้เลย สวยยังสวยละแต่หนูทาลิปเพิ่ม ปิดแบรนด์แล้วไม่ต้องกลัว
ทุกคนใจมันเต้นตึกตักตึกตัก
โอเค พร้อมนะ ถอยออกมา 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 หันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำใจแป๊บขอทำใจก่อน
เราจะล็อกไว้ล็อกไว้ เอาเร็วเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
ขอหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก
ล็อกมือล็อกมือ เร็วเร็วรีบจะแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเติมใหม่นะ เดี๋ยวก่อนเติมใหม่ก่อน
โอ้ยเลยนะ ดูดู
มา มา หลับตาหลับตาเร็วเร็วเร็วๆเขาต้องเห็นภาพเลยนะเธอหนีมันไม่เห็นภาพ
นับด้วยนับด้วย
ถอยออกมาก่อน
นับด้วยนับด้วยนับด้วย
ถอยมาขาลงขาลง
นับด้วย
หลับตาสิหลับตาแล้วเดี๋ยวนะหลับตาแล้วเดี๋ยวนะ หลับตาแล้วเดี๋ยวนะเออหลับตาหลับตา
นับด้วยนะ
เร็ว
ข้างเดียวได้ไหมอ่ะ
เออเออข้างเดียวอันนี้เอาผมออกกัน
ข้างเดียว
เออ
จะชักแล้ว
หลับตาหลับตา หลับตาหลับตาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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 หลับตาดิหลับตายังหลับตายังหลับตา เร็วเร็ว เร็วแล้วคิดว่าอยากทำมากเหรอหลับตาหลับตาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไอ้ เร็วเร็ว เร็วเร็วเอาแขนเฮ้ยดีดีหลับตานะเดี๋ยวนับเดี๋ยวนับ หลับตาไม่ต้องมองอะไรทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับเดี๋ยวนับหลับตา
จริง
โอ้ยอย่าหนีเดี๋ยวถ้าอันเนี้ยมันไม่ติดอะทำไง ถ้ามันไม่ติดอะเออ อะไรวะ
น่ากลัวมาก
เอาดีๆ อยู่ดีๆ มันยากมากเลยอะ
ไม่เอาอีกแล้วนะไม่เอาอะไรแบบนี้อีก
มันง่ายมากที่ทุกคนจะไม่คาดหวังว่าเราจะสำเร็จทุกคนคิดว่าฉันไม่มีทางทำได้ มาเร็ว เร็วเร็ว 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 เร็วเร็ว
ทุกคนดาวหนึ่งสองสาม
เร็วเร็ว ห้านาทีผ่านไปแล้วเนี่ย เร็ว เฮ้ย เร็วเร็วหนึ่งสอง เร็วเร็วดีดิ เฮ้ย
โอเค
หนึ่ง
ใครจะเป็น
จริงจะรีบไปแล้วจะรีบไปแล้วเนี่ยไป เอาหลับตา เฮ้ย เร็วๆสิ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
แล้วก็ดีๆ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่าหลบดิแล้วมันจะไปเห็นได้ไงอ่ะ
แล้วดูเกาะคอ
รีบแห้งหมดแล้วมั้ง เฮ้ยแห้งหมดแล้วเอาใหม่ เร็วๆ
โอ้ทุกคน
เฮ้ยมันเป็นรอยปะ ไม่เห็นจะเป็นรอยลิฟต์เลย ไปแล้ว
โอ้ my god โอ้ยเหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยกว่าซ้อมเต้นอีก ไม่เอาไม่เอา ทุกคนไม่เอาแล้ว หนูจะไม่บ่นอะไรแบบนี้อีกต่อไป น่ารักจะตายกับพี่น้อง
ไปแล้ว
โอเคทุกคนหนูดำแล้วนะ